นี่เราอยู่ที่เกาะปันหยีนะคะ สนามฟุตบอลลอยน้ำนะคะ เรามาแล้วเราก็ต้องมาให้ถึงยังมียิมออกกำลังกาย ไคลี่เอาโทรศัพท์มาให้มันมีถือ
ใส่กระเป๋าไว้
ไปเลย ไปลงไป จับราว
กลัวเยอะ ดูมัน
เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้
กลัว กลัว
ไปจับราวไป
กลัว ไปอ่ะ
ใครจะตกเหรอหู
มันพังอ่ะ กลัวมันพังลงไปแล้วกลัวหนักกันนะ
นี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี
โอ๊ย่ค่อยเอาสู้
เราอยู่ที่สนามฟุตบอลลอยน้ำแล้วนะคะ
บอลลอยปรูด
ที่เกาะปันหยีสนามฟุตบอลลอยน้ำ
เกาะจันจี
ปันหยี
จันจี เกาะจันจี